สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้ทำสลัดแรปกันค่ะ เริ่มจากทำแผ่นแป้งก่อน ทำแป้งตอร์ติญาแบบที่นวด เราจะใส่ผักในแป้งด้วย จะใช้เป็นผักโขม ผักเคล หรือบรอกโคลีก็ได้ วันนี้จะใช้เป็นผักเป็ดญี่ปุ่น ผักเป็ดญี่ปุ่นเป็นตระกูลเดียวกับผักโขม ปลูกง่ายประโยชน์เยอะค่ะ ปลูกไว้เป็นไม้ประดับ หรือทำอาหารได้หลายอย่างนะคะ เอามาเด็ดเราใช้ใบกับยอดอ่อน อันนี้ล้างแล้วนะคะ ใช้ประมาณหนึ่งถ้วยตวง ได้แล้วก็เอามาลวกต่อค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดๆ แล้วก็เอาลงลวก ลวกประมาณครึ่งนาที ไม่ต้องลวกนานนะคะ เพื่อให้สีเขียวสด เสร็จแล้ว เอามาล้างในน้ำเย็นต่ออีกทีหนึ่งค่ะ สีก็จะคงสีเขียวสดไว้นะคะ เอาผักเป็ดญี่ปุ่นขึ้นจากน้ำค่ะ แล้วก็เอามาใส่ในโถปั่น เราเติมน้ำลงไปนิดหน่อย แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ตวงของเหลวค่ะ ใส่เกลือป่นลงในถ้วยตวงครึ่งช้อนชา แล้วก็เอาผักปั่นเทใส่ลงไป เพิ่มน้ำอีกนะคะ ให้ได้เศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง หรือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีนะคะ แล้วก็คนให้เกลือละลายค่ะ ตวงแป้ง สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมใส่ในชามผสม แล้วก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผักปั่น คนให้ผสมกันค่ะ จนแป้งจับตัวเป็นก้อน แล้วเราก็ใช้มือนวดต่อ นวดจนแป้งจับตัวเป็นก้อนประมาณนี้นะคะ เรานวดประมาณ สิบ นาทีค่ะ ทีนี้เราก็จะพักแป้งไว้ให้เซตตัว ยี่สิบ นาที พักแล้วแป้งก็จะนุ่มขึ้นแบบนี้ค่ะ ได้แล้วเราก็เอามานวดคลึงให้เป็นเส้น ตัดแบ่งให้เป็นก้อนค่ะ ให้ก้อนละประมาณ หกสิบ กรัม คลึงให้เป็นก้อนกลมแล้วก็ผ้าปิดกันแห้งไว้ด้วยค่ะ เอาแป้งมาคลึงให้เป็นแผ่น กว้างประมาณ แปด นิ้ว แผ่นรองนวดแป้งจะมีขนาดของวงกลมบอกอยู่ เรารีดให้ขยายออกตามแผ่นรองนวดแป้งได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอามาจี่บนกระทะ ในกระทะเราไม่ต้องใส่น้ำมัน ใส่แผ่นแป้งลงไปแล้วเราก็จี่ด้วยไฟกลางค่ะ จี่พลิกไปพลิกมาค่ะ จนแป้งสุก ก็จะมีส่วนที่เกรียมแล้วก็ส่วนที่พองขึ้นนะคะ เราจี่จนแป้งสุกทั่วดีแล้วเราก็เอาขึ้นค่ะ ตอนที่เราเอาขึ้นเก็บไว้เราต้องคลุมผ้าไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้แป้งนุ่ม อันนี้เป็นแป้งที่ทำเสร็จแล้ว แป้งที่ได้ก็จะมีสีเขียวน่าทาน มีความนุ่ม พับม้วนได้ไม่แตกหัก เวลาเก็บเราเก็บใส่ถุงพลาสติกไว้ก่อน ค่อยเก็บเอาใส่ในกล่องอีกทีเพื่อให้แป้งไม่แห้งนะคะ วันนี้เราก็จะเอาแป้งมาห่อกับผักตามแบบสลัดแรปชื่อดัง ของที่จะเอามาห่อก็แล้วแต่ที่เราจะทานนะคะ จะเป็นไก่ย่าง ไก่ทอด แฮม หมูย่าง ตามที่เราทานได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะใส่เห็ดออรินจิย่าง ฟักทองนึ่งค่ะ ฟักทองเอาไปนึ่งกับไมโครเวฟนะคะ ประมาณสองนาทีก็ได้แล้วค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ ข้าวโพดต้ม แล้วก็สาหร่ายทะเลค่ะ อันใดก็ได้ค่ะที่เราชอบ แล้วก็เราก็ราดน้ำสลัดกับน้ำซอสมะเขือเทศหรือซอสพริก ส่วนคนที่ทานเจมังสวิรัติก็ใช้น้ำสลัดเจ ซอสมะเขือเทศเจนะคะ อันนี้เป็นต้นอ่อนทานตะวันทานสดได้ค่ะ เราใส่ลงไป แล้วเราก็เอาผักสลัดที่เราชอบประมาณ สองสาม ใบค่ะ เราใส่เครื่องให้เยอะหน่อยค่ะ เวลาที่เราม้วนแล้วจะได้กลมสวย จับแผ่นแป้งม้วนผักให้แน่น ม้วนให้กลมๆ เอากระดาษม้วนห่ออีกทีนึง เวลาทานจะทานได้สะดวก ถ้าอยากให้สวยงามเราก็ใช้กระดาษที่เขาห่อแซนด์วิชหรือที่แบบที่ห่อแฮมเบอร์เกอร์แบบนั้นค่ะ ขนาดของกระดาษห่อด้านข้างเราไม่ต้องเหลือไว้เยอะ เพราะว่าพอเราม้วนเสร็จแล้วเราก็จะห่อเก็บได้ง่าย นี่ค่ะด้านข้างเราก็จะห่อเก็บแบบห่อโรตีค่ะ เสร็จแล้วค่ะสลัดแรป ทานมื้อไหนก็อร่อย ทานเป็นมื้อเช้าที่รีบๆ หรือพกพาเป็นมื้อกลางวันที่ง่ายๆแต่อร่อย หรือจะทานเป็นมื้อเย็นก็เบาท้องดี อร่อยแต่ได้ประโยชน์เยอะ ลองทำทานค่ะ ค่ะ วันนี้เสิร์ฟสลัดแรปแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม คลิปหน้าทำอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ